ต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลาย โปรดตั้งใจสดับคำการศึกษา ซึ่งจะแนะนำในด้านอรหัตผล สำหรับภาคนี้เป็นภาคของอรหัตผล ท่านทั้งหลายคงจะยังไม่ลืม ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าสำหรับพระโสดากับพระสกิทาคามี เป็นผู้ทรงอธิศีล คือมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย แต่ได้ว่าเป็นผู้มีความมั่นคงในศีล สำหรับพระอนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิต นี่หมายความว่าศีลของท่านบริสุทธิ์ถึงสมาถึงศีลแปด แล้วก็มีจิตทรงสมาธิมั่นคงถึงฌานสี่ อย่าลืมว่าจริยาคืออาการของพระอนาคามี ท่านผู้ทรงความเป็นพระอนาคามีนั้นจะมีศีลแปดเป็นปกติ จะสมาทานหรือไม่สมาทานไม่มีความสำคัญ ผู้มีศีลไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องนั่งสมาทานกันทั้งวันทั้งคืน ศีลที่มีจริงๆอยู่ที่ตัวเว้น เราไม่สมาทานเลยแต่ว่าเราเว้นที่เขาเรียกกันว่าวิรัติ คำว่าวิรัติแปลว่าเว้นเว้นจากความชั่วห้าประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศีลห้า เว้นจากความชั่วแปดประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศีลแปด ฉะนั้นท่านที่ทรงความเป็นพระอนาคามีจะมีศีลแปดเป็นปกติเพราะว่าเป็นศีลพรหมจรรย์ เห็นว่าพระอนาคามีหมดกามฉันทะหมดความโกรธพยาบาทและปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่สะดุดใจให้ไม่สบายเกิดขึ้นในความขัดข้องไม่มีในพระอนาคามี สำหรับพระอรหันต์ เป็นผู้ทรงอธิปัญญา รวมความว่าพระอรหันต์นี่ทรงครบ ศีลก็บริสุทธิ์ สมาธิก็ทรงตัวตั้งมั่น ปัญญาก็รอบรู้จริงๆ สำหรับการปฏิบัติ เท่าที่ผมอธิบายมารู้สึกว่ามันเยินเยอะเกินไป แต่ว่านั่นเป็นแนวแห่งคำสอน วิธีปฏิบัติจริงๆนี่ไม่มีใครเขามุ่งพระโสดาสีทาคาอนาคา เพื่อขึ้นต้นกันจริงๆก็มุ่งอรหัตผลกันเลย ได้ว่าการมุ่งอรหัตผลนี้เขาถือว่าอย่างเลวที่สุดจิตจะจับไว้เฉพาะพระโสดาบันก่อน เป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นของง่าย ความจริงการทรงพระโสดาบัน ไม่มีอะไรจะยาก เพียงทรงศีลบริสุทธิ์ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าร่างกายเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย์สเปโตคือร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรต มนุษย์สติรฉานโนร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าจิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์สนิริโยร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรก ตายแล้วก็ไปตามนั้น คำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง หมายความว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงศีลห้าหรือว่าทรงกรรมบถ10โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านถือว่าผู้ใดทรงกรรมบถ10ผู้นั้นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ เพราะว่ากรรมบถ10เป็นทำให้เกิดให้บุคคลเป็นเกิดเป็นมนุษย์ เป็นอันว่าตอนนี้เรามาพูดกันถึงอรหัตผล ก็ขอย้อนต้นไปถึงปลาย อันดับแรก การที่จะเข้ามาเจริญพระกรรมฐาน ก็ต้องใช้อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านยังไม่ละ พระอรหันตุทุกองค์ ที่ทรงความเป็นอรหันต์แล้วยังไม่ละ นั่นก็คือสมถภาวนาสองประการ ได้แก่หนึ่งอานาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพื่อความอยู่เป็นสุขของเรา ก็เป็นการระงับทุกขเวทนา และประการที่สอง กายคตานุสติ สำหรับสมถะ พิจารณาเห็นว่าร่างกายมันเป็นของสกปรกโสโครก ไม่ทรงตัว ประการที่สามขอแถมนิด พระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีไม่ลืมความตาย ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสกับพระอานนท์ ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันหนึ่งประมาณ7 ครั้ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอนึกถึงความตายห่างเกินไป สำหรับตถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ตอนนี้จำกันได้แล้วหรือยัง ว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอริยเจ้าได้ ต้องทรงสมถะเป็นประจำนั่นก็คือ 1. อานาปานุสติกรรมฐาน การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นปกติ 2. กายคตานุสติเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งเป็นอาการ32ควบกสุปกรรมฐานมีความสกปรกเป็นปกติ ประการที่3นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มี เป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านทั้งหลายทรงอารมณ์ทั้งสามประการนี้ทรงตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌาน คำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชิน อารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเรา ถ้าทรงอารมณ์ทั้งสามประการนี้ได้เป็นปกติ ถ้าท่านจะเป็นพระโสดาบัน ท่านก็เป็นได้ภายใน7 วัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระสกิทาคามีผมว่าไม่เกิน15 วัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระอนาคามีผมก็คิดว่าไม่เกิน1 เดือน ถ้ามุ่งจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกิน7 เดือน เป็นอย่างมาก เพราะอะไรก็ลองคิดดูว่าคนเราถ้าลองคิดว่าเราจะต้องตาย แล้วก็มานั่งพิจารณาใน ด้านวิปัสสนาญาณ ว่าการทรงชีวิตอยู่นี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ใช้ปัญญา อย่าใช้แต่สมถะนั่งหลับหูหลับตากันมันจะค่ำคืนยังรุ่ง โดยไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช่อาการสัมผัส ไม่ใช่ตาสัมผัสไม่ใช่หูสัมผัสไม่ใช่กายสัมผัส ไปนั่งเงียบอยู่ในเขาลำเนาป่าอยู่แต่ในห้องโดยเฉพาะ ก็คิดว่าจิตของตนบริสุทธิ์ เพราะว่าไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เป็นอนิถารมณ์ไม่ต่อสู้กับความจริง ในที่สุดก็จะเป็นแบบท่านพระผู้ถูกควายเขาอ่อนขวิด เมื่อเข้ามากระทบกับอารมณ์จริงๆแล้วมันก็จะทนไม่ไหว ฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นด้านสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดี หวังเป็นผู้ทรงฌานโลกีก็ดีฌานโลกุตระก็ดี เขาต้องสู้กับความจริงไม่ใช่หนีความจริง ฉะนั้นเราจะต้องมีอารมณ์สัมผัสอยู่เสมอ จะต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าเราดี ความเป็นอรหันต์มีอยู่ตรงไหน อันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาสกายทิฏฐิ ความจริงตัดตรงนี้ตรงเดียวแห่งเดียว ไม่ใช่ตัดที่ไหนสกายทิฏฐิพิจารณาร่างกายคือขันธ์ห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าสังขันธ์ห้าไม่มีในเรา ที่ว่าขันธ์ห้าไม่มีในเราไปลงกับสมถะคำที่เรียกว่าตาย สมถะเห็นว่ากายตายวิปัสสนาเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัว กายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้ กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้ กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้ เขาทำกันยังไง วิธีเขาทำเขาใช้ปัญญา นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่ มีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าคนที่มีอิริยาบถอย่างเราที่ ท่านตายไปแล้วนับไม่ถ้วน ในสถานที่ที่เราทรงจะนั่งอยู่นี่เรายืนอยู่เราเดินอยู่หรือเราอาศัยอยู่ ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายและสัตว์ตายแล้วนับไม่ถ้วน แต่ว่าถ้าเราตายแล้วเกิดมันจะมีผลอะไร ดูผลของการเกิด เกิดอยู่ในท้องแม่ก็ทุกข์ ออกมาจากท้องแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกข์ เป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่ อาการที่เราอาศัยท่านท่านมีเมตตาก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยจะสมหวัง เราก็เป็นทุกข์ โตขึ้นมาแล้วพ้นจากอกพ่อแม่ก็ต้องประกอบกิจการงานหนัก งานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์ เรามีคู่ครองไม่ใช่ว่าเราจะเปลื้องความทุกข์เราก็ไปดึงเอาความทุกข์เข้ามา มีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกข์มากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ถ้าว่าเรายังดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกข์เมื่อนั้น เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภูมิ ถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักทุกข์ชั่วคราว หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่ เราก็พิจารณาไปว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายนี้โดยนำเอาสกายทิฏฐิกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานมาควบหาความจริง ว่าร่างกายไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นแท่งทึบ ร่างกายนี้แบ่งเป็นอาการ32เต็มไปด้วยความสกปรกโสมม เป็นสิ่งโสโครกถ้าเราปรารถนาในการครองคู่มันเป็นสุขและเป็นทุกข์ เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เป็นทุกข์ ถ้าเรามีคู่ครองเราก็เพิ่มทุกข์ และใครบ้างที่จะเป็นที่พึ่งของเราไม่มี แต่ขืนไปดึงเอากิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็มุ่งเอากิเลสใหญ่ หันเข้าไปดูราคะความรักในระหว่างเพศ จุดไหนบ้างที่เป็นของสวยระหว่างเพื่อนในเพื่อนระหว่างเพศ ไม่มี แล้วมีใครทรงตัวในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างไม่มี คนแก่เราอยากจะแต่งงานด้วยไหม อายุสัก80 ปีหนังก็ย่น หน้าก็ตกกระผมงอกฟันหักตาขาวโหลหลังโก่ง ทำอะไรไม่ไหวอยากจะแต่งงานด้วยไหม ถ้าเราไม่พอใจคนที่มีสภาพอย่างนี้ ก็จงนึกว่าเราก็ดีคนที่เราคิดว่าจะแต่งงานด้วยก็ดี ถ้ามีอายุถึงปานนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่า ใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีตอนนี้เป็นตัวปัญญา แล้วก็มาตอนโลภะความโลภ อย่าลืมนะคนถ้าเป็นพระอริยเจ้า หรือว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติตั้งแต่ฌานโลกีขึ้นมา ถ้าอารมณ์จิตเริ่มทรงฌาน เมื่อก้าวขึ้นเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ทุกระดับนี้ฌานโลกีถ้าทรงตัวลาภจะมาก ถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าก็มีลาภมากขึ้น พระโสดาสกิทาคาอนาคาจะรวยขึ้นตามลำดับ ถ้าถึงอรหันต์ก็รวยใหญ่ รวยตรงไหนรวยที่มันตัดโลภะความโลภ ทรงฌานโลกีจิตระงับความโลภ เป็นพระโสดาบันจิตเริ่มตัดความโลภไม่ใช่ระงับเฉยๆเริ่มตัด ถึงสกิทาคามีตัดความโลภมากขึ้น ถึงอนาคามีตัดความโลภเกือบหมด ถึงอรหันต์ความโลภไม่เหลืออยู่ในใจ เมื่อความโลภมันหมดไปลาภมันก็เกิด พระอริยเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในป่าในดงมันก็เป็นวัด แล้วก็คงจะไม่ใช่วัดโกรงเกรงจะเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความแจ่มใส ดูตัวอย่างหลวงปู่บุญมี ที่ดอยโมคคัลลาใกล้ดอยถนน ที่นั่นคนขึ้นไปหาก็แสนยาก ท่านขึ้นไปอยู่ใหม่ๆ 7-8 วันจะมีคนเอาข้าวให้ไปกินสักครั้ง คนเต็มไปด้วยความคับแคบของใจ แต่ในระยะต้นระยะหลังนี่กลับมาใหม่เมื่อจิตดีแล้ว เพียงแค่2 ปีวัดก็มีราคาเป็นล้าน คนนั้นก็อยากไปสร้างให้คนนี้ก็อยากไปสร้างให้ แต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่นี่ผมไม่ทราบ แต่เวลาคุยกับท่านท่านก็คุยอยู่ข้อเดียวคือตัดสกายทิฏฐิ นี่อันนี้ท่านทั้งหลายจะเพิ่งเห็น ว่าจิตถ้าบริสุทธิ์มากเพียงใดลาภสักการะมันก็เกิดมากเพียงนั้น เมื่อลาภสักการะเกิดก็จงอย่าไปคิดว่าทุกคน ท่านจะติดลาภสักการะความจริงเปล่า เพราะใจท่านไม่ติด ตอนนี้เราจะต้องคิด อันดับแรกเราก็ไปจับจุดตัดกามราคะเสียก่อนเห็นว่ามันเป็นไม่เป็นประโยชน์ นี่ผมพูดตั้งแต่เริ่มปฏิบัติครั้งแรกนะครับ แล้วต่อมาก็มองดูทรัพย์สินทั้งหลายว่าคนที่แบกทรัพย์สินทั้งหลายมากเท่าไรก็ตามทีเขาก็ตาย มีทรัพย์มากก็ตายมีทรัพย์น้อยก็ตายจนก็ตายรวยก็ตาย และจิตใจจะไปนั่งมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเพื่ออะไรทรัพย์มีดีมีประโยชน์ ได้ทรัพย์มากเท่าไรทำทรัพย์นั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้มากขึ้น จงอย่าเอาจิตเข้าไปติดในทรัพย์ เป็นได้เพียงว่ารับมาแล้วเพื่อทำประโยชน์ใหญ่ให้เป็นสาธารณะให้มากขึ้นใจไม่เกาะ ต่อมาอำนาจของความโกรธก็มานั่งดูสกายทิฏฐิ เราโกรธเราอยากจะฆ่ากายของเขา เราอยากจะประทุษร่างกายของเขา ให้ร่างกายนี้เขาเองเขาก็ทรงตัวไว้ไม่ได้เขาห้ามความแก่ไม่ได้ เขาห้ามความป่วยไม่ได้เขาห้ามความตายไม่ได้ นั่นจะไปนั่งโกรธร่างกายของเขาในเรื่องอะไร อย่าประทุษร้ายเขามันก็สร้างความชั่วให้แก่เรา เราไม่ต้องไปทรมานเขาเขาก็ทุกข์ เราไม่ต้องฆ่าเขาเขาก็ตาย ยกล้อมันไปไม่ดีกว่าหรือเขาชั่วเลยเขาชั่วไปแต่ผู้เดียว เขาด่าเราเราไม่ด่าเขาเขาเลวคนเดียว เขาแกล้งเราเราไม่แกล้งเขาเขาเลวคนเดียวเราไม่เลว ทำอารมณ์จิตให้เป็นสุขคิดว่านั่นเขาเป็นทาสของกิเลสและตัณหา สำหรับโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญ อันดับแรกเราก็มาตัดความหลงมันนั่งมองร่างกายเรานั่งมองร่างกายของบุคคลอื่น มองดูความสกปรกของร่างกาย มองดูความเสื่อมไปของร่างกาย และดูการเดินเข้าไปหาทางสลายตัวของร่างกาย มองดูร่างกายที่มันใช้เราคือจิตให้แสวงหาอาหารมาให้มัน กินแล้วมันก็ถ่ายถ่ายแล้วมันก็กิน แต่ถ้าว่ามันก็ทรุดโทรมลงไปทุกวันมันดีหรือมันชั่ว แสดงว่าร่างกายนี้มันชั่ว เราควรจะมีร่างกายต่อไปไหม ก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะมี ถ้าเราจะไม่มีร่างกายต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนใช้ปัญญา ปัญญาของเราจะเอาอะไรมาใช้ปัญญามันมีอยู่แล้วแต่เหตุที่จะต้องใช้ต้องใช้ตามแนวที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำนั่นก็คือพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ต้นจนอวสาน ในที่สุดองค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าเรา สามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปัญญาเราเป็นอรหันต์ อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคนของตนเองทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมด ทุกข์มาจากไหนมาจากตัณหา ตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมขอกล่าวโดยย่อ เราก็ทรงศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วน เมื่อศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นฌานโลกี ต่อมาก็มานั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไร พระโสดาบันทรงอธิศีลและไม่คล้องในกายเราเป็นพระโสดาบัน อนาคามีมีอะไร สกิทาคามีผมไม่พูด อนาคามีคือตัดกามฉันทะโดยใช้กายคตานุสติอสุภกรรมฐาน และสกายทิฏฐิควบกัน กายคตายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุภกรรมฐานเห็นว่าร่างกายสกปรกสกายทิฏฐิไอ้สิ่งที่มันสกปรกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราอาศัยมันพอใจมันทำไมสำหรับความสวยงามในร่างกายมันเป็นความสกปรก ร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ เป็นนั้นว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์ ถ้าเราตัดกามฉันทะเราก็หาคนสวย ถ้าชนหน้ากันเมื่อไรแล้วลับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยเมื่อไรเมื่อนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพัน มาด้านโทสะความโกรธพระอนาคาตัดได้โดยอาศัยพรหมวิหารสี่ กับสกายทิฏฐิควบกัน ตามที่อธิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะไปนั่งภาวนาอยู่เฉยๆมันไม่ไป มองดูโทษของความโกรธ และมองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตามที่กล่าวมา เมื่อถึงอนาคามีแล้วการเป็นอรหันต์เก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบายๆใช้ปัญญา ว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นบันไดสำหรับก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกันตรงไหน ถือนี่มันถือกายถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ ให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวเนี่ยไปถืออะไรกัน คนแก่สัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะไปถ้าเราเป็นเพื่อนกับสัตว์ได้เมื่อไรเมื่อนั้นชื่อว่าจิตเราจะปลดมานะได้ ถ้าเรายังเห็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์ขี้เรื้อนเป็นที่น่ารังเกียจเวลานั้นถือว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้ จำให้ดีเท่านี้นะ ทำใจให้มันลงตัว แล้วอุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่หมายความอารมณ์เราจับพระนิพพานตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่า ราคะความกำหนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่า โทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่า จิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้ อารมณ์ต้องเบาในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ชื่อว่าตัดอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่านได้ แล้วก็อวิชชามันไม่มีอะไรอวิชชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียว อวิชชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอนาคามียังดี เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็หมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไป ตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ พอจิตเข้าถึงอรหัตผลจิตใจของเราจะมีอาการความเบา ไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีทั้งปวง จะมีอารมณ์โปร่งมีใจเป็นสุข เขาจะมาในด้านไหนกามฉันทะมาก็เหลว โลภะความโลภเขาจะนำมาก็เหลว โทสะความโกรธมายั่วยาวก็เหลว โมหะเข้ามายั่วเพียงใดก็เหลวใจเราไม่ติดอารมณ์มันสบายสบาย คล้ายๆกับว่ามือไม่เกาะอะไรทั้งหมดจิตมันโปร่งมีอารมณ์เป็นสุข เห็นคนสวยก็เหมือนกับเห็นเปรต เห็นทรัพย์สินทั้งหลายก็เห็นก็เหมือนเห็นก้อนดินเหนียว เห็นบุคคลทำให้โกรธเราก็นึกว่าเราเห็นคนบ้า เห็นร่างกายกายาทรัพย์สินทั้งหลายเห็นว่าวัตถุที่เหมือนไร้ค่าจิตใจเป็นสุข อารมณ์โปร่งเท่านี้บรรดาท่านทั้งหลาย เป็นในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอรหัตผล ผมพูดมานะมันยาวเกินไป แต่ความจริงการปฏิบัติเขาปฏิบัติกันแบบนี้เขาลัดประเดี๋ยวก็ถึง แล้วท่านหลายมองดูเวลาแต่ความจริงเรื่องนี้เราย้ำกันมาเป็นปี เห็นว่าเท่านี้ก็พอเวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับด้านอนุสติ5ประการ ที่เริ่มต้นโดยพระโสดาบันก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่ในอิริยาบถที่ท่านต้องการจนกว่าจะถึงเวลานั้นที่เห็นว่าสมควรสวัสดี